ครับวันนี้ผมจะมาสอนทำแกงปลานะครับ อันดับแรกตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปนะฮะ เมื่อกระทะเริ่มร้อนให้ใส่พริกแกงลงไปครับ จากนั้นคนให้กลิ่นหอมเลยนะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมให้ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะครับ แล้วก็คั่วให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำไปนะครับ พอน้ำเดือดแล้วให้เราใส่ปลาไปเลยนะครับ ตามด้วยใส่ผงชูรสตามนะฮะ หรือรสดีก็ได้ เมื่อเดือดให้เราใส่พริกลงไปเลยนะครับ ตามด้วยใบกะเพราเลยนะ เสร็จแล้วครับ